สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุงเฮ้ย พามานี่ด้วย
สบายดีป่าลุง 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 พูดมาพูด
<laughs>
ตบมือบาดนี่
ใช้มีสายนะมันนะบี้มันนะ
ดีมาสิมี
ในตับมันเราบอกเขาอยู่
โอ้ยก็เบิ่งเอาในหันแหล้วมันมีเนี่ยมันบ่ได้มีหยังดอกเบิ่งเอาโลด ตับบีนะใส่เขาก็เอาออกแล้ว
ย่าจะได้จะมาโกหกคนนั้นนี่ฮึขอสิตามท่วงทอดปักซองก่อน
อืม มันบ่ได้มีหยังดอกแล้วก็ว่าแตกมัน
<coughs> ไปซื้อเป็ดพี่น้องเอ้ยซื้อเป็ดหนึ่งโต ตัวข้าวคั่วให้แล้วพี่น้อง <laughs> ไปปักซองไปซื้อของมันเอาที่มันสบายอยู่ได้พี่น้องไปซื้อของซื้อของน่ะ ซื้อของมาใส่ผ้าขาวพี่น้องแม่นยังดอกแม่นยังเงงงบ่ได้เฮ็ดผ้าขาวแต่เฮิงน่ะไปหาซื้อของกินมาเฮ็ดผ้าขาวผ้าน้ำแน่ แล้วก็เลยไปปักซองกระเป๋าใจมื้อนี้
อย่าเฮ็ดโอ้ย
ไปได้เป็ดตัวหนึ่งมาสิมาลาบ สิมาลาบใส่ผ้าขาว สิมาลาบใส่ผ้าขาวพี่น้องเอ้ยลาบมื้ออื่นที่แต่งผ้าขาวให้พ่อใหญ่พามเมื่อหาข้าวน่ะคือสิบ่ได้เมื่อ
โอ้ย แล้วก็ตกปุลงนี่แหละ เอาเบิดหนังมันเอ้ย โอ้ย พอแล้วลูก โอ้จืนบาทนี่ เอาแต่มึงจะเฮ็ดอยู่แล้วมึงเฮ็ดอยู่แล้ว ถ้ามึงตกนี่นะเจ็บเบิดได้หยังก็ได้ อืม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 เอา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 ลูกเฮ็ดลูกลูก พอแล้วลูก เอาลูกลูกเอาเฮ็ดเต็มที่ลูก
พาปิ้งเป็ดดีกว่า เบิ่งมือเสียอารมณ์
มาเอามึงไปมึงเอามามา
<coughs>
ลงลงมา เอาอะไรลูกพอแล้วไป ไปเบิ่งไปเบิ่งปิ้งไหมเบิ่งปิ้งไหมอยากกินข้าวเลย ไปเบิ่งปิ้งน้ำแน่ไหม
เจ้าเอือบแล้วแต่ว่าเฮ้ยนี่
เกือบเลยเกือบเลย
เอือบนัวอยู่บ่ล่ะ
นะชิมแล้ว
บ่เลี้ยวของมันพี่ปอบได้เว้ย ไม่ซิมเป็ดดิบ นั่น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  นั่น รออย่าเหตุกับแม่
ดูมันสิไว้ให้ได้ไว้ปิ้งที่
<coughs> อบอบ
โอ้
<coughs> ผักเขาโลกเขาจะอบไปกินกระดูกมันนะก็อย่าเอาออกเบิดขากเบิดแหน่ละบ่จะไม่ให้หลอนแกกแซกอยู่กินยังมัน
กระดูกมัน
ว่าจะค้างเมียนปลาน่ะ
เนี่ยกินหลายครั้งหน่อยว่าขาคั่วไว้กินมือ
อืม
บ่มีต้องกินอีกอ่ะ เอ้ยเนาะตักตักยังกูนอบัดนี้เนาะ
บ่นะเราบ่ได้ให้คั่วปลาตัวนี้
ว้าวพอเฒ่าพุ่น
ปลาในกระต่ายแม่วะ แม่ กระต่ายตัวไหนก็ปลาน่ะ ผู้ ผู้ผู้ผู้ เห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ย ปิ้งหู
อย่าเอาออกขากไรเฮ้ยเอ้ยอบนะชุมเฮาก็ยังกินคือเก่า
โอ้ยกินลาบเหมือน
ชุหลอนชุล้ออะไร เจ้าเขาก็ต้มให้มาดอกคะแนนน่ะนะ อบเป็ดมันก็แซ่บแต่ว่า ก็เจ้าคั่วให้แล้วพี่น้องซื้ออยู่ตลาดมาได้เลย แสนหกสิบพัน ถ้าเป็นเงินบาทก็เท่าไหรเฮ้ย
ร้อย ประมาณร้อยห้าสิบ สองร้อย
สองร้อยห้าสิบบาท เขาเจ้าคั่วแล้ว ตัวใหญ่นั่นเลยพี่น้อง
บ้านเราเลย
มันจากบ่ได้โลกคน ไปแต่อิดว่าจะไปซื้อเอาอันกุ้งกับปลาหมึกผมมาใส่ปลาขาวก็เลยคือสะดุ้งว่าเอาลาบเป็ดดีกว่า
งานงานงานปิ้งยังไงหง
อืมซื้อแบบนี้
แบบนี้แหละ
ซื้อแบบนี้อันน่ะกว่า ซื้อแบบนี้อัน แซ่บนัวกว่า จะบอกไปแล้วบอกกับบ่ถือเลย ซื้อแบบสิคุ้มกว่า ตัดออกแน่ปลายปีกมันน้อยๆนะ อองตอง ชุดงามหนุ่มมือเดียวเป็นปลาแดก <coughs> ตัวใหญ่พร้อมพี่น้อง ตัวใหญ่แล้วก็คุ้มพร้อมดูบุหัวมันกับบักใหญ่ อย่าเห็นได้นานได้ลูก ชื่อแบบข้าเจ้าคั่วแล้วเนี่ย ได้ดีพี่น้อง
Bye.
อีลาสิจูนแม่ติ
Some, some.
อืออืออือเรื่องหัวกูเลยบัดนี้แก้แค้นกูลูกก็เลย อย่าเห็นพ่อแม่ลูก ร้อย ร้อย พ่อใหญ่พามยังไปธุระบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย ปีขาเพิ่น ตอนที่เพิ่นสอบที่สุด สามสอง สองหน่วยอยู่หน้าน่ะ หน่วยหนึ่งเขามากินแล้ว หน่วยหนึ่งเขาใช้สิมาน้ำลังมื้ออื่นมันจะได้กินลาบมัน ยามากินปีกเป็ดน้ำกันมื้อนี้ เมืองยุกิขี้ดื้อ
B
A
A
B
B
C
C
D
D.
E F
น่ะน่ะเอายังไปอีกเบิ่ง ไป ไป
เมียนมาเลยเด้อพอมึง
มันเรียน A B T
เอาจานหรือบ่เอาเหยือก
A
เออโดยโดยเอเนี่ยอ่านรถ
A
โดยโดย
A
โดย
B C D E
F
F
G
G
H
S
ใช่ลูก
A
ใช่ A นะ เออเออ
A
A เด่น A นี่
B
อืม
B.
พ่อใหญ่ข้าปู่มักสลี่ว่าจะไปโรงเรียนมื้อนี้บ่ได้ไปซ้ำ สำนี้เด้อพี่น้องเราส้มตอนกิน